นะเมื่อวานก็ไปฉีด
ครับ
วัคซีน Astra เซเนกามาวัดล่าสุดเนี่ยร้อยร้อยหกสิบสี่นะครับ
อ๋อครับครับ
นะครับเกา โรคประจำตัว
ครับใช่ไหมครับอ๋อโรคประจำตัวครับ
นะ ช่วงนี้จะทานยามาตลอดนะครับผม
อ๋อครับครับแต่ก็
ครับผม
คือหลังจากทานยาเคอร่าก็ไม่รู้สึกว่ามีผลข้างเคียงกับยาพวกนี้ที่เราทานอยู่ประจำใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลย
อ๋อครับแล้วที่ท่านว่าไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานแล้วเอ่อตอนนั้นรู้สึกเอ่อวันนั้นที่คุยกันผมแนะนำให้ท่านทานยาเคอร่าก่อนและหลังไปฉีดด้วยเพิ่มเป็นสองเม็ดครั้งละสองเม็ดใช่ไหมครับ
คือเอ่อคือถามอย่างนี้นะฮะคือผมฟังมาเนี่ยนะเขาบอกว่าจะมีไข้จากฟังคนที่เขาฉีดมาเขาบอกว่าถ้ามีไข้ก็ให้ทานพารา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไปฉีด Astra เซเนกามานะฮะ
ครับ
ก็พอกลับบ้านนะฮะ ผมก็ทานทานไปสองเม็ด
เคอร่า
ก่อน
ครับ
อ่าเคอร่าก่อนนอนนะฮะทานไปสองเม็ดนะครับแต่ตอนไปเนี่ยไม่ได้ทานเหตุที่ไม่ได้ทานเพราะว่า
ครับ ครับ อ๋อ
เอ่อเราเรายังใส่ question mark อยู่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเอ่อมันจะไปฆ่าเอ่อเอ่อมันจะไปฆ่ายาหรือเปล่านะฮะ
อ๋อวัคซีนหรือเปล่า <laughs> ครับครับ
นะพอเรากลับมาเอ่อพอเรากลับผมกลับมาถึงบ้านประมาณสี่โมงเย็นฉีดบ่ายโมงนะครับ
ครับ
ก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ก็เอ่อก็เอ่อผมนอนประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้ก็ทานไปสองเม็ด
ครับ ครับ
พาราไม่ต้องไม่ต้องทานเลยเช้ามาปกติ
ไม่ต้องทานเลย อ่าครับ
เช้ามาปกติไม่มีไข้
ครับ
นะใจไม่สั่น
ครับ
นะฮะตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่สำนักงาน
ครับ
นะฮะ
อ๋อครับก็รู้สึกว่า
ก็คือปกติดีฮะไม่
ก็คือ ไม่มีอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
อ๋อครับ
ไม่มีเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อเช้านะฮะเมื่อเช้า ก็ทานทานอีกสองเม็ด
ครับ
นะฮะ
อ๋อครับครับ
บางทีเนี่ยตัวเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างดื้อบางทีเอ่อ จะเป็นคนทานเกิน
อ๋อครับ
แล้วก็เจอผลสังเกตแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะเอาเป็นตัวอย่างนะครับ
<laughs> ครับครับ
ก็โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับก็คือหลังจากที่ทานมาหกกล่องแล้ว
ครับ
นะครับ เมื่อวานเนี่ยก็สั่งเพิ่มสั่งซื้อเพิ่ม
ครับ
นะฮะ
ครับ
นะก็สั่งซื้อเพิ่มมาเนี่ยนะฮะก็เอ่อยี่สิบกล่อง
ครับ
นะซึ่งก็ได้ความกรุณาจากท่านด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็จะลองเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะนะฮะจากการทานที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยก็อยากจะถ่ายทอดถ้ามันมีประโยชน์นะหรือถ้ามันมีโทษนะอะไรที่เป็นผลข้างเคียงก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าอ่าเป็นงานวิจัยที่จะได้เป็นสถิติในการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่นะที่เขาที่เขาอยากจะเลือกใช้ยาทางเลือกอ่ะนะฮะซึ่งเป็นยาแผนไทยอ่ะนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งเราเราก็อยากจะอยากจะบอกตรงนี้นะแต่ว่าต้องรอเวลานะแต่ก็ยินดีที่จะเก็บเกี่ยวนะประสบการณ์นะแล้วมาเล่าสู่กันฟังครับ
ครับ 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 อ๋อ อ๋อครับครับขอบพระคุณท่านมากครับสำหรับข้อมูลครับ
ครับท่านครับผม
ครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับครับท่านเช่นกันนะครับก็ขอให้นะฮะยาเนี้ยนะฮะถ้าหากว่าอยากให้คนได้ลองใช้ดูแล้วก็
ครับผม ครับครับ ครับ
มีอะไรก็อยากจะให้มาบอกกล่าวกับผู้ผลิตนะฮะว่ามันมีข้อดีข้อเสียข้ออะไรยังไงมันจะได้มีการปรับปรุงสูตรนะฮะหรือไม่ต้องปรับปรุงสูตรเนี่ยยังไงต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์กับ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 ประชาชนทั่วไปนะครับ
ขอ ขอได้ อ่า ได้ครับขอบพระคุณครับ
ขอท่านโชคดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับ ครับท่านครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ